กระทรวงมหาดไทยสายสัมพันธ์ใจเพื่อนน้องพี่ กระทรวงมหาดไทยรวมชีวีรวมใจแนบเนา สมเด็จกรมพระยาดำรงองค์พระบิดาหลักชัยพวกเราสถาปนากระทรวงเราเพื่อชาติแผ่นดิน ทุกของประชา นั้นคือภาระหน้าที่ บำบัดทันทีขจัดปวงภัยทั่วไทยธานิน บำรุงสุขสันต์ให้ความปลอดภัยชีวิตร่างกายบ้านเรือนทรัพย์สินปราบปรามภัยพานให้หมดสิ้นจากแผ่นดินไทย ส่งเสริมประชาธิปไตยให้รุ่งเรืองรองสมเป็นแดนธรรมเมืองทองก้าวของอำไพ เพื่อทูลชาติศาสตร์กษัตริย์เหนือกล้าวกายใจ ไม่ยอมให้ใคร ย่ำยีพร้อมพลีชีวัน บริหารบ้านเมืองยึดความสัตย์ซื่อเป็นธรรม พัฒนาก้าวนำความรุ่งเรืองรุดหน้าเร็วพลัน บริการประชาด้วยศรัทธาทุ่มเทชีวัน ประชาสุขสันต์คือสุขของเราชาวมหาดไทย กระทรวงมหาดไทยสายสัมพันธ์รักอันล้ำค่า
ลงมาดูแลมาช่วยกันมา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 ทุกวันคือคือเราเราดูแล้วว่า
ได้ไปแล้ว
อาจารย์สวัสดีค่ะ อาจารย์สมนึก หนูรุ่นในม หกรุ่น
หน้าทางนี้หน้าดำไหมคะ
ดำ
หน้าดำไหมคะ
ดำ
ป้ายมาลูกป้ายมา
ถ้าย้อนมันย้อนแสงมันก็ดำ
ฮะ
ให้ดียืนเฉียงเฉียงรับแสงมันจะไม่ดำ
ต้องยืนเฉียงเฉียง
ครับ
มาดูเลยนะลูกว่าจะไม่มีการเก็บ
ยืนเฉียง
ที่เราปลูกนี่เราจะไม่มีการเก็บเราจะปลูกเลยเราปลูกไว้เลย
ครับมองกล้องนะครับ กดไลค์นะครับหนึ่ง
ไลค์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 
โอเค กล้องนะครับ
ค่ะวันนี้คณะกรรมการประเมินสุดยอดหน้าบ้านน่ามอง ปีที่สิบหกของเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะคะ ก็มีคณะทำงาน คณะประเมินทั้งหมดแปดหน่วยงานด้วยกันนะคะก็วันนี้ มาลงดู ประเมินให้คะแนนชุมชนจันทร์เกษมนะคะก็เป็นชุมชนที่ หนึ่งใน หนึ่งในยี่สิบชุมชนที่จะต้องตัดสินในวันนี้ค่ะ ยี่สิบชุมชนนะคะที่เราไปมายังไม่ครบนะคะก็เป็นโครงการที่ ทำให้ชุมชนหน้าบ้านน่ามองของเทศบาลนั้นมีการพัฒนาต่อยอด ในเรื่อง หน้าบ้านน่ามองชุมชนสะอาดรวมทั้ง ให้ชุมชนได้มีนวัตกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชน ดึงเอาบริบทที่ตัวเองมีอยู่นะคะมาเป็นไฮไลท์ของหน้าบ้านน่ามอง ก็ทำให้ แต่ละชุมชนในยี่สิบชุมชนจะมีหลากหลายเนื่องจากบริบทของถนนบริบทของบ้านไม่เหมือนกัน ทำให้เทศบาลมีเงินรางวัลที่จะมอบให้นั้นมากมายค่ะ ในมีสุดยอดหน้าบ้านน่ามองรางวัลที่หนึ่งถึงห้านะคะ ก็ติดตาม การผลการตัดสินในค่ำคืนในวันนี้นะคะวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ค่ะ
คาดหวัง
ค่ะ
สิ่งที่น่าจะแก้ไขมีอะไรบ้าง
ค่ะ
บ้างครับหนึ่งสองสามเชิญ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดิฉันนางอดิศัยสมศรีค่ะเป็นประธานชุมชนจันทร์เกษมคือทุกปีเราจะทำหน้าบ้านน่ามองนะคะ คือเทศบาลจะตั้งจะตั้งให้ยี่สิบชุมชนเป็นคนดูแล แต่ละแต่ละชุมชนของเรายี่สิบชุมชนแล้วก็มีท่านคณะกรรมการที่ท่านมาดูแลมาประเมินมาตรวจประเมินนะคะ ชุมชนจันทร์เกษมไม่เคยหลุดจากอย่างต่ำก็ที่สามนะคะไม่เคยหลุดเลยนะคะชุมชนจันทร์เกษมมีความภาคภูมิใจมากที่ท่านมาเยี่ยมชมแล้วก็มาให้กำลังใจแล้วก็มาตัดสินตรงนี้ชุมชนจันทร์เกษมทำ สุดยอดเลยค่ะก็สู้นะคะเพื่ออะไรเพื่อว่าให้ชุมชนของเราน่าอยู่ผู้คนน่ารักค่ะจากใจของชุมชนจันทร์เกษมค่ะ ขอบคุณมากค่ะชุมชนจันทร์เกษมสู้